แม่กินน้ำอัดลมเก่งมากใช่เป็นคนกินน้ำอัดลมเก่ง ดีค่ะไม่อ้วนเลยจริงๆอ้วนนะลูก เป็นคนซ่อนรูปจริงๆแม่มีพุงค่ะ จริงๆแม่อ้วน พี่เพชรไลฟ์ถึงแค่สามทุ่มนะคะเดี๋ยวต้องเรียกรถแล้วโอเค แม่ผู้ชายไม่ตอบแชทหนูคนไหนอีกแหละ คนไหนอีกคะ ตอบตาลสิลูก สจวตน่ะหรอ เยอะโอ้ยสวยว่ะเยอะชอบคำนี้อะ เยอะ หนังสนุกไหมคะเออเอาความจริงไหมคะไม่สนุกเลย เต็มสิบให้สามค่ะ อันนี้คือความจริงเลยนะคะแบบไม่จบค่ะ เต็มสิบให้สามค่ะ สิบให้สามลูก โอ้ยอยากฟังเพลงก่อนไปไปเจอผู้ชายเนี่ย พี่นุ่นออกน้อยมากใช่ ฟังเพลงเพชรจะได้อยู่ห้องนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วว่า คนไปดูเยอะไหมแม่ในโรงไม่เยอะเลย ไม่เยอะเลยค่ะ
You're late. I'm already here. Talk to me.
ใครคือวาสินีวะชื่อคุณขุนวาสินีบางแก้วคือใครวะ เก่งคิ้วใหม่ไหมคะคือต้องเขียนใหม่เหรอคะมันไม่สวยหรอ มันไม่สวยเหรอคะ วาสินีบางแก้วคือใครวะ แม่หนูเองกุ๋ยค่ะอ๋อโอเคค่ะกุ๋ยพี่พี่คนนั้นไปไหมลูกพี่ที่อายุเยอะๆอะแต่ชื่ออะไรนะ พี่สาวหนูอ่ะ ลูกพี่ลูกน้องหนูอ่ะเขาชื่ออะไรนะนางไปปะ จะได้ไปลานางด้วย แม่เก๋โอเค ฉีดน้ำหอมก่อน ได้ทำหน้าอกไหมคะอ๋อทำค่ะ
สิ่งที่เกิด
ว้าวเพลงความรักคุณมิวสิกสวัสดีรอบดึกค่ะ โอเค good ไปด่าเดียน่าก่อนทำไมอ่ะ เดียน่าอะไรอยู่เหรอคะ เดียน่าอะไรอยู่เหรอคะ เกลียดวิแรง เขา บอกเดียน่าขึ้นไลฟ์กับเพชรซี่จะได้ด่า พี่เพชรไม่แน่ใจว่าได้เป็นเพื่อนกับนางหรือเปล่าในยุคนี้อ่ะ สาวชุดมันไม่น่าใส่แบบนี้แล้วมันใส่แบบไหนอะคะ มันใส่แบบนี้แหละ สายมันดูเยอะแปลกๆอ๋อมันเป็นแบบนี้ค่ะ มัดโบ มัดโบตรงนี้เหรอ แต่ในหุ่นมันอยู่แบบนี้อ่ะ ไม่น่าจะมัดโบนะคะ อย่างนี้เหรอ เป็นยังไงดีครับ แบบไหนสวย เมื่อกี้สวยแล้ว มัดล่างสวยกว่า มัดล่าง ของขอบค่ะ สรุปคุณว่าทำยังไงเนี่ย โอเคแบบนี้โอเคแล้วเนาะจบ แบบแบบแอป สวัสดีค่ะ เรียกแก๊ปก่อน ลูกสาวถึงร้านละ เรียกแก๊ปก่อนค่ะ วันนี้มีแก๊ปไหมเนี่ย กูต้องออกไปเรียกกับโทรศัพท์จบละ โอเค ทุกคนงานเพชรไฟแล้วนะพรุ่งนี้เราเจอกันที่กรุงเทพนะคะ เดี๋ยวไปไม่แน่ใจว่าถ้าไปที่ร้านไลฟ์สดได้จะไลฟ์ให้อีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคไหม โอเคไหมคะ เดี๋ยวขอเรียกแก๊ปก่อน อ๋อพี่แบงค์เขาไม่ได้ไลฟ์นะคะวันนี้เขาปิดเขาปิดคำเชิญค่ะ เขาน่าจะรีวิวอ๋อเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ